ตัวไหน นี่จ้ะ นี่ อีบี มึงนะ ดื้อยังไง โอเค มาดูน้องหมิวให้ปูกับน้องบีนะครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ 30 ธันวาคม 2563 นะครับ เวลา 10 โมง 20 กว่านาทีนะครับ 20 ก็ 10 โมงครึ่งอะไรเนาะ โอเค